สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามีกล่องนี้นะครับมา unbox แกะกล่องส่องแผงนะครับชมแผงกันซะหน่อย ชมงานกันซะหน่อยว่าสินค้าตัวนี้นะครับกล่องนี้มันเป็นยังไงสำหรับgunplaตัวนี้นะครับผมงานกล่องนี้นะครับเป็นงานของค่ายฝั่งพี่จีนนะครับก็คืองาน ของค่าย JMS นะครับผมเรื่องของเรื่องนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคือผมได้ไปต่องานตัวหนึ่งนะครับของเหวยเมยนะครับเพื่อนให้มานะตัวนั้นก็คือเซงโงคุ Astray Black Version นะครับแล้วก็ประกอบกับที่เห็นในเพจต่างๆนะครับเพจที่เราไปสิงกันอยู่นี่แหละนะครับเพจต่อgunplaแล้วก็เพื่อนๆที่ต่อgunplaด้วยกันเนี่ย เขาแนะนำงานค่ายนี้มานะ JMS เขาบอกว่างานค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ detail คมดีมากเลยนะครับร่องลึกสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดนะครับก็คืออยากจะลองต่อตัวนี้ดูนะครับแล้วก็อย่างใน Facebook เองนะครับก็เห็นเพื่อนๆหลายคนที่เขาฮิตเล่นซาคุกันนะครับซาคุสีนั้นสีนี้นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกองทัพซาคุกันนะครับผมเพราะว่าราคาของค่ายจีนนี้มันก็ถูกแล้วก็ คุณภาพในการประกอบเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเขาก็ งานมันดีขึ้นงานมันดีขึ้นเขาก็เลยเอามาแบบมาประกอบเป็นกองทัพอะไรเงี้ยนะครับถ้าจะไปเล่นงานของบันไดทั้งหมดเลยนะครับจะมาทำกองทัพอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ราคาสูงอยู่นะราคาสูงอยู่นะครับ สำหรับ JMS กล่องนี้นะครับก็คือ Gm Spatan นะ ในงานของบันไดนะครับ Gm Spatan ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นงาน pre Bandai นะครับซึ่งราคาเขาค่อนข้างสูงอยู่อย่างที่เรารู้ๆกันนะสำหรับงาน pre Bandai นะครับตัวนี้ก็ของค่าย JMS นะครับที่ทำออกมาเนี่ยก็น่า จะก๊อปทั้งดุ้นเลยนะครับก๊อป ทุกอย่างของบันไดมาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่างานกล่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่ box art ก่อนนะครับ box art ก็จะมีแค่นี้เลยด้านบนนะครับที่เขียนโลโก้ของค่ายเขาก็คือ JMS นะครับด้านหน้ากล่องก็คือจะมีภาพสเก็ตของจิมสปาร์ตันนะครับแล้วก็ภาษาจีนคาดตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นคำเตือนต่างๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นกล่องสีเขียวๆขี้ม้าสีเขียวทหารอย่างนี้เลยนะครับ สภาพกล่องก็เยินนิดนึง นี่เยินๆมาอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับก็แต่งานข้างในเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมก็เขาไม่ได้ใส่กล่องอะไรมาให้นะ ที่ pre-order มาจาก ต่างประเทศจากจีนเลยนะครับเขาไม่ได้ใส่กล่องอะไรมาให้เขาจะใส่เป็นถุงมาแต่ว่า ตัวงานนะครับได้เร็วมากนะครับจากงานจากที่ pre-order เนี่ยก็คือ ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสัปดาห์ก็ได้ของแล้วก็คือถือว่าส่งไวนะครับคุณภาพในการจัดส่งนี่คือไวมากนะครับด้านการขนส่งก็ถือว่าดีนะครับมันบุกมาแค่นี้เองนะครับก็เราก็ไม่ได้เก็บของอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ อ่ะวาง หลังจากที่เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะพบ ถุงใหญ่อยู่1ดูถุงกันก่อนนะครับ1ถุง 2มี3ถุงใหญ่แค่นั้นเองเอ้ยรู้สึกมี Action Base มาให้ด้วย อันนี้ก็ ได้เห็นแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ดู Action Base นะครับ มีอยู่แค่3ถุงใหญ่เท่านั้นเองอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคู่มือนะครับ manual กันก่อนนะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า JMS Gem Spatan ตัวนี้ครับ โอเคมาดูที่คู่มือก่อนนะครับ คู่มือเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหน้า box art เลยนะครับ เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับผมสีเขียวทหารนะ ตรงส่วนภาพสเก็ตด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่อง box art แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ JMS นะครับผมแล้วก็มีคาดอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น แผ่นพับนะ ที่แรกนึกว่าเป็นเล่มนะครับ เป็นแผ่นพับ กางออกมากี่หน้าเนี่ย1 2 3 4 5เป็นแผ่นพับ5หน้านะครับ5หน้าด้านหลังซ้ายขวาก็จะเป็น10หน้าพอดีนะครับ ลองมานับแผงคร่าวๆกันดูสักหน่อยนะครับ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8แผง9แผงนะครับ มีอยู่9แผงแล้วก็สติ๊กเกอร์อยู่2แผ่นนะครับผมมีอยู่ประมาณ9แผงนะ ก็ถือว่ากลางๆไม่เยอะนะครับ ส่วน คู่มือนี่น่าจะลอกแบบมาจากของทางบันไดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ดูดีกว่า ของเหวยเมยมากนะครับเหวยเมยที่ต่อ งานของตัวเซงโงคุแอสเทรเนี่ย ขี้เหร่เลยอันนั้นแบบเป็นภาพวาดภาพเขียนแล้วก็ดูยากดูค่อนข้างยากนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าจัดวาง layout ต่างๆสำหรับ ตัว ขั้นตอนการประกอบเนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยงามดีนะครับผมนี่ชิ้นส่วนต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งของงานแท้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะวางอย่างนี้หรือเปล่านะครับ งานที่เป็นงาน P-Bandai นะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่มือนะครับ มาดูที่ถุงแรกกันแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็เพิ่งได้แกะดูนี่แหละนะครับ ก็แกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยละกันนะครับถุงแรกมันมีอยู่3ถุงแค่นั้นเองนะ3ถุงใหญ่9แผงนะครับ แต่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ โทนสีของเจ้าตัวจิมสปาร์ตันตัวนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีที่เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับสีเขียวเหมือน ชุดทหารนะชุดทหารนะครับ อย่างแรกที่ได้มานะครับ นี่ Action Base สีใสๆเลยนะครับก็สีใสขุ่นๆนะออกแบบดำขุ่นๆนิดนึงนะครับแต่เงาเลย อาจจะสังเกตดูนะครับตรงนี้นะจะมีเป็นภาพ นูนที่เป็นสัญลักษณ์ของตัว gundam RX-78 อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม พลาสติกเขาก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัว part ใสชิ้นนี้นะครับที่เป็น Action Base part ใสชิ้นนี้นะครับใสดีเลยทีเดียวแล้วก็ฉีดพลาสติกออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะเนี่ย เห็นไหมที่เป็นสัญลักษณ์ของปู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี เนี่ย ป้ายเหมือนป้ายชื่อนะโลโก้ของเขานะครับ JMS นะครับ อันนี้ดีนะอันนี้ถือว่าประทับใจเหมือนกันนะเนี่ย เข้าท่านะครับสำหรับงานของค่าย JMS นะครับ แผงต่อไปนะครับแผงต่อไปก็คือแผงสีฟ้าตรงนี้นะครับ สีฟ้าค่อนข้างใสดีนะครับ ฟ้าตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ mono eye ตรงส่วน mono eye แล้วก็ตรงหน้าผากเขานะเนี่ย หรือว่าเป็น scope เล็งก็ไม่รู้นะ scope เล็งปืนอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยใสดีใสดีแล้วก็ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้เลยว่ะ เข้าท่าเข้าท่านะครับ นี่ชิ้นที่2นะครับที่ดู อันนี้จะเป็นชิ้นที่3นะครับแผงที่3ก็คือเป็นแผงน่าจะเป็นสีโทนหลักๆของเขาเลย โทนสีที่เป็นเขียวขี้ม้านะครับ เจอตำหนินิดนึง เนี่ย มีรอยตรงนี้หน่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวใช้กระดาษทราย ที่มันขึ้นเงาอ่ะขัดเงาหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้หรือว่าจะไปทำเป็น damage ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ที่เห็น เนื้องานนะครับเนื้องานที่เราเห็นเนี่ยก็คือโอ้โห เข้าท่านะ ถือว่าดีเลยนะครับงานดีเลยนะเนี่ยดูร่องต่างๆ detail ที่เขาให้มาตามร่องที่เป็น ชุดเกราะด้านนอกของเขาเนี่ย ใช้ได้เลยนะ จากสัมผัสพลาสติกที่เราได้ลองสัมผัสดูเนี่ยคือแบบ ใกล้เคียงงานแท้มากเลยนะครับใกล้เคียงพลาสติกที่เป็นงานของบันไดเลยนะ เนี่ยดูตรงส่วนหน้าผากเกราะหน้าผากเขาเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ตรงส่วนของแผง runner จุดเชื่อมต่อเองนะครับของแผง runner เนี่ย ค่อนข้างที่จะเล็กนะเล็กแบบ เล็กจิ๋วเล็กดีเลยแหละเนี่ย คือเราเก็บรอยเกล็ดน่าจะเก็บง่ายนะครับเราตัดออกมาเนี่ยน่าจะเก็บได้ง่ายเลยนะ ว่ะใช้ได้ใช้ได้นะ อันนี้ในส่วนของแผงสีเขียวนะครับแผงแรกเดี๋ยวดูแผงสีเขียวแผงที่2นะครับ เนี่ยดู detail ตรงพื้นรองเท้าเขาดิ พื้นของตัว รองเท้าของตัวหุ่นนะครับนี่ช่วงเอวนะฮะ อันนี้แผง B1 นะครับ ดีว่ะดีว่ะ ไม่มีเศษไม่มีขี้พลาสติกออกมาเลยมีส่วนที่เป็น undergate ด้วยนะนี่ มีส่วนที่เป็น undergate พ่วงเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยมีหลายจุดที่เป็น undergate เหมือนกัน จริงๆตรงนี้ก็ไม่จำเป็นนะที่เป็น undergate เพราะว่าหรือว่ามันประกบข้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองมาประกอบดูนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเกาะขานะครับ ว่ะ เนื้อพลาสติกก็เนียนดีนะฉีดพลาสติกออกมาได้ไม่ค่อยมีรอยคลื่นอะไรเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยว่ามันได้มาตรฐานมาก <laughs> ก็งานจีนนะเนาะ เกินคาดนะครับเกินคาดนะแต่ว่ามันก็มีรอยอยู่บ้างเหมือนกัน รอยเนี่ย ไม่น่าจะเกิดจากการผลิตนะน่าจะเป็นแบบว่า รอยของแผงที่เขาอัดใส่กล่องมาเนี่ยกล่องมันไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่นะคือแบบเขาอัดใส่กล่องมาปุ๊บพอปิดกล่องแล้วมันน่าจะขูดกันนะครับพลาสติกข้างในนะ เนี่ยดู detail เขาสิ ร่องค่อนข้างลึกคมดีเหมือนกันนะครับ ว่ะเจ๋วว่ะ ไม่อยากจะอวยเลย <laughs> งานจีนอันนี้ถือเป็นกล่องแรกนะลองกล่องแรกของผมเลยนะครับสำหรับค่าย JMS นะ ก็จะได้มาดูพร้อมๆกันนะครับว่ายังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากจะลองประกอบงานจีนสักกล่องนึงคนที่อาจจะงบไม่ถึงงานแท้หรือว่าแบบอยากจะทำเป็นกองทัพเยอะๆอย่างนี้ก็เป็นตัวเลือก อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแผงสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับเป็นในส่วนของมือต่างๆนะครับ แผง C1 นะ ดีว่ะเข้าท่านะครับในแผงแรกเนี่ยในถุงแรกเนี่ย ถือว่าประทับใจอยู่นะครับ อ่ะ อีกสุดท้ายนะครับที่มีมาให้นะฮะ อันนี้ก็คือดีคอน้ำเขามีมาให้ เดี๋ยวคุณภาพเรามาดูกันนะครับว่าดีคอน้ำเขาจะมีคุณภาพดีขนาดไหนแต่ที่แถมมาให้เนี่ย ก็ดีใจแล้วนะดีใจแล้วนะครับสำหรับงานจีนคือเขามีข้อดีตัวนี้คือเขาแถมดีคอน้ำมาแทบทุกกล่องไม่ว่าจะเป็น high grade master grade อะไรเงี้ยนะครับ นี่ อันนี้ดีคอน้ำ1แผ่นนะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไปที่ถุงที่2นะครับที่ได้มาในกล่องนี้นะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถุงที่2จะเป็นแผงเล็กๆนะเป็นแผงเล็กๆไม่ใช่แผงใหญ่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผงสีเขียวบางส่วนนะครับสีเขียวขี้ม้าบางส่วนน่าจะเป็นตรงช่วงเกาะขานะเกาะต้นขาอะไรอย่างนี้นะครับ detail ดีเนี่ยดูสิ ลายร่องดีมากเลยนะครับค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็มี undergate ด้วยนะครับในบางจุดนะ ว่ะ ดีเลยนะครับสัมผัสของพลาสติกที่ได้ลองสัมผัสดูนี่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันจะเป็นแบบสัมผัสที่เป็นน่าจะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับอาจจะต้องเราจะต้องเฉือนแบบเก็บรอยเกรดได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะผมว่านะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น เปลวแสงนะครับของ Beam Saber นะ เหมือนงานแท้เลยว่ะ โอ้โห มันลักษณะเหมือนงานแท้เลยอ่ะ จริงๆนะ ไม่รู้สึกไปเองเลยนะครับสำหรับงานของค่าย JMS เนี่ย ดีจัดเลยอ่ะ อันนี้ในส่วนของสีแดงนะครับสีแดงเนี่ย มันยังเป็น แดงไม่สุดนะมันจะเป็นแดงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแดงแบบว่า พลาสติกไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่นะ ไม่แดงเหมือนของบันไดอ่ะ ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองประกอบก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแผง PC ก็ยังมีแผง PC อยู่นะครับสำหรับ ตัว Gem Spatan ตัวนี้นะครับอันนี้ในแผง PC นะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะตามข้อต่อต่างๆนะครับ รุ่นใหม่ๆนะที่เป็น gundam ของทาง ฝั่งบันไดนะครับก็ไม่ค่อยจะมีแผง PC แล้วนะหรือยังมีอยู่นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ประกอบกันอยู่หลังๆนี่ก็ มีของภาคแม่มดนะภาค The Witch from Mercury นะครับที่ไม่เห็นแผง PC นะในภาคต่อๆมาก็น่าจะมีบ้าง นะครับตามจุดขยับต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นอีกแผงหนึ่งนะครับก็คือแผง C2 นะครับ C2 จะเป็นแผงสีน้ำตาลหน่อยๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเกราะด้านในอะไรประมาณนี้นะครับ พลาสติกก็อย่างที่บอกนะครับพลาสติกค่อนข้างดีแล้วก็มี undergate ด้วยนะครับไม่ได้เป็นเกรดธรรมดานะถ้าอย่างในตัวของ P Bandai เองเนี่ยน่าจะเป็นแบบอย่างนี้เหมือนกันไหม ก็น่าจะลักษณะเดียวกันหมดเลยนะเขาน่าจะก๊อปมาทั้งรุ่นเลยนะครับ อ่ะอันนี้ในส่วนของถุงที่2นะครับประมาณนี้นะฮะ ถุงที่3นะครับถุงที่3จะเป็นแผงใหญ่อีกแผงหนึ่งนะครับ ชุดใหญ่อีกแผงหนึ่งนะ จะเป็นในส่วนของขาเมื่อกี้จะเป็นแผงเบิ้ลเมื่อกี้นะ เนี่ย เป็นในส่วนของชิ้นส่วนขานะครับชิ้นส่วนเกราะขาด้านนอกนะครับจะเป็นแผงเบิ้ลของที่ดูในถุงแรกเมื่อกี้นะครับผม ก็จะเป็นขาซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับ detail ก็ยังเนี่ย ดูช่วงร่องต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยโอ้โหตัดเส้นก็น่า จะวิ่งดีนะน่าจะวิ่งดีไม่ต้องย้ำลายอะไรก็น่าจะโอเคนะครับดูจากประเมินด้วยตาเปล่านี้นะ มี undergate เหมือนกันนะครับก็เหมือนแผงแรกที่ให้มานะครับ ในส่วนอีกแผงหนึ่งนะครับเป็นแผง อาวุธ อาวุธพวก ปืนด้ามปืนอะไรต่างๆนะครับสีออกเทาๆเทาๆเข้มๆนิดนึงนะครับ ดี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  อ่ะอันนี้จะเป็นอีกแผงหนึ่งในส่วนของลำตัวเกาะไหล่ต่างๆนะครับเนี่ยอย่างลำตัวตรงนี้นะครับ ดู detail เขา ดีนะ ชิ้นนี้จะเป็นส่วนประกอบนะครับของตัว Action Base นะครับนี่ก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ ใสดีเลยนะเนี่ยคือใสได้มาตรฐานของนั่นเลยนะเป็น mini Action Base เล็กๆนะครับ ตัวฐานเขาค่อนข้างสวยนะ เนี่ย Action Base เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะฐานสวยเลยเนี่ยทำมาดีเลยเนี่ย ก็หมดแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีมาให้ก็คือตัวสติกเกอร์ฟลอยนะฮะ นี่สติกเกอร์ฟลอยมีมาให้1ชิ้นนะครับ1แผ่นนะครับ โอเคเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า JMS Gem Spatan ตัวนี้นะครับสำหรับกล่องนี้นะมีราคาที่ประมาณ200 บาทเท่านั้นเองนะครับ2ใบแดงนะฮะก็สั่งซื้อใน แอปส้มก็ได้ผมสั่งซื้อในแอปส้มนะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ top comment ละกันนะครับผม อ่ะสรุปมาให้ฟังกันนิดนึงนะครับผมว่าเจ้ากล่องนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับจิมสปาร์ตันตัวนี้นะครับเป็นตัวก๊อปของพีบันไดของทำบันไดนะครับผมแล้วก็ จากที่ดูแผงต่างๆนี่คือค่อนข้างประทับใจนะอาจให้เทียบกันนะครับกับตัวเวยเมยนะครับตัวที่แล้วก็คือตัว อะไรนะเซงโงคุแอทเทร Black Version ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ดีกว่าเยอะตัวนี้ดีกว่าเยอะจริงๆนะครับผมจาก detail ต่างๆที่ให้มาด้านการประกอบยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องขอลองก่อนนะครับ ตัวนี้ detail ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับดีกว่าเจ้าตัวเวยเมย แอสเทร เซงโงคุ Black Version ตัวนั้นนะครับผมแล้วก็ของแถมต่างๆให้มาค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยแค่ Action Base อันเนี้ยผมก็ค่อนข้างประทับใจแล้วนะไหนจะมีตัว decal น้ำตัวนี้อีกที่แถมมาให้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะจากที่ ดูเบื้องต้นนะครับคืองานดีมากงานค่อนข้างประทับใจมากเหมือนกันสำหรับตัว JMS ตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแกะกล่องส่องแผงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลองประกอบดูนะว่าจะเป็นยังไงก็ลองมา ค่อยมาชมรีวิวกันละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแกะกล่องส่องแผง Gem Spatan JMS เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับก็อยากจะให้ลองตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาละกันนะครับเดี๋ยวขอไปประกอบของนี้ก่อนนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นัทก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ